จุติ CHANNEL
สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน พวกเราจุติ Channel คลิปนี้เราจะมาพูดต่อจาก อี พี ที่สามกัน ที่เกี่ยวกับเบญจเพสในวัย ยี่สิบห้า ปี ว่าเพื่อนคนนี้ได้พบเจอกับสิ่งต่างๆ เช่น ภูตผีวิญญาณ ปีศาจ หรือมาในรูปแบบพระเครื่อง ที่พระเครื่องนั้นทำมาจากผงกระดูกผีตายโหง เรามารับฟังเรื่องนี้ต่อจาก อี พี ที่สามกันเลย ถ้าท่านผู้ฟังพร้อมแล้วไปรับฟังกันได้เลยครับ หลังจากนั้นมันก็ได้ตื่นได้สักพัก มันก็ยังหวั่นกับการหาพระ หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ก็จำได้ว่าวางไว้บนหิ้งพระ หาจนเหนื่อยก็พักเพราะเจ็บขา คือมันนั่งอยู่หน้ากระจก ถัดไปก็เป็นตู้ทรงโบราณ เป็นตู้เสื้อผ้า แวบแรกที่นั่งหน้ากระจกเนี่ย เห็นเป็นคนนั่งห้อยขาลงมา มันก็หันไปดู คือไม่มีใครเลย ทีนี้เริ่มระแวงละ มันก็ได้โทรหาแม่ ถามแม่ว่ามาถึงหรือยัง แม่ก็บอกกับมันว่าอยู่หน้าปากซอยแล้ว มันก็รีบเก็บข้าวของเลย คือกะว่าถ้าแม่มาก็จะไปทันที พอแม่มันเดินมาถึง คือมีลุงคนหนึ่งมาด้วย พ่อมันบอกว่าลุงเขาเป็นร่างทรงพ่อปู่ คือท่านเป็นสายขาว ลุงบอกก่อนเลยว่ามีหลายตัวมากและเฮี้ยนมากด้วย เขาก็ถามมันไปว่าเอาพระมาได้ยังไง มันก็บอกว่าพี่ที่ทำงานเอามาให้มันป้องกันตัว เขาก็หัวเราะบอกมันว่าพระน่ะคนให้ไม่ได้คิดดีกับเราเสมอไปนะ พระก็คือพระผงกระดูกผีก็คือผงกระดูกผี มันคนละอย่างกัน เขาก็บอกกับมันว่าหาของไม่เจอใช่ไหม มันบอกว่าใช่ หาไม่เจอหามาทั้งคืนแล้วลุง ลุงบอกโชคดีนะที่ท่านมาช่วยเองเมื่อคืน ไม่งั้นเองอาจจะตายก็ได้ ลุงก็หยิบมีดออกมาในย่ามเป็นเล่มสั้นๆ และมีพวกอักขระเต็มเลย มาจี้ที่หัวมัน และไปจี้ที่หน้าประตูห้อง ตามตู้ ตามห้องน้ำ เชื่อไหม ได้ยินเสียงร้องแบบประสานเสียงคือดังมากๆ พ่อกับแม่มันก็ได้ยิน คือมันก็กระเพกกระเพกไปกอดแม่ ลุงก็บอกกับมันว่ากว่าจะพ้นปีเจออีกเยอะแน่ๆ ปีนี้เองซวยทั้งปี แถมเพื่อนร่วมงานยังคิดไม่ดีกับเองอีก คือทำอะไรก็ซวย ก็ไม่อยากลาออกจากงาน เงินมันดี และเดี๋ยวนี้งานก็หายากมากๆ ลุงบอกให้มันกลับไปอยู่บ้านจนกว่าขามันจะหายดี แล้วค่อยกลับมาทำงาน คือมันก็ตกลง เพราะลางานเรียบร้อยแล้ว ก่อนกลับลุงบอกให้มันก้มไปหยิบผ้าที่ใต้เตียง มันก็บอกว่าไม่มี มันหาหมดแล้ว ลุงบอกให้มันก้มดู คือเจอจริงๆ คืออึ้งมากๆ เมื่อคืนก็หาแล้ว เมื่อเช้าก็หาแล้ว ทำไมไม่มี ลุงบอกมันบังตาเองละสิ ลุงทิ้งยันก่อนมันกลับไว้ที่หน้าประตูแผ่นหนึ่ง แล้วก็ท่องคาถา แล้วก็แปะไว้ที่หน้าห้อง ลุงบอกกันไว้ดีกว่าแก้ หลังจากนั้นที่มันนั่งรถกลับบ้านก็เกิดเหตุการณ์แปลกๆบนรถมีเสียงเคาะรอบรถลุงบอกว่าอย่าไปสนใจมันมันยังทำอะไรเราไม่ได้มันแค่หลอกให้เรากลัว คือลุงบอกกับมันว่าถือว่าบุญมากแล้วยังไม่ถึงกับชีวิตผีลายๆบางตัวอยากเอามันไปเป็นตัวตายตัวแทนคือถ้าเองไปแทนเขาเขาจะไปอยู่ที่ดีกว่านี้หรือได้ไปเกิดลุงเขาสอนมันหลายอย่างมากไม่ให้ท้อให้เราสู้กับปัญหาชีวิต ให้เรามองพ่อกับแม่ไว้ดูปัญหาที่เราเจอเป็นตัวอย่างและมันทำความดีไว้พอมันถึงบ้านอย่างแรกมันเข้าไปที่ห้องพระก่อนเลยไปไหว้ท่านที่มาช่วยมันมัน ก็ได้นั่งสมาธิสักพักหนึ่ง มันก็เข้าไปที่ห้องนอนคือบ้านมันไม่มีศาลไว้หน้าบ้านมีแต่ห้องพระพอมันนอนเนี่ยมันฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งมาเรียกมันที่หน้าบ้านคือเข้ามาในรั้วแต่ไม่ได้เข้ามาในตัวบ้านตอนมาเรียกมันมันอยู่ในบ้านแล้วเปิดหน้าต่างไปคุยมันก็ถามเขาว่าคุณเป็นใครเขาก็บอกกับมันว่าเขาขอมาอยู่ด้วยมันก็บอกกลับไปว่าแล้วบ้านเธออยู่ไหนมาขออยู่บ้านมันได้ยังไงในความฝันแม่มันเดินมาถามมันว่าคุยกับใครมันก็บอกไปว่าคุยกับคนนี้คนนี้เขาขอมาอยู่ด้วยแม่ก็ดุมันบอกให้เข้าบ้านอย่าไปคุยกับเขาแล้วผู้หญิงคนนั้นก็กรีดแล้วก็พูดว่ากูไม่ปล่อยมึงไว้แน่กูจะเอามึงถึงตายในฝันนี่ตกใจมากๆมันก็สะดุ้งตื่นเพราะเสียงแม่มาปลุกบอกกับมันว่าพาไปบ้านลุงคนที่เป็นร่างทรงบอกว่าให้มันไปทำพิธีพอมันไปถึงคือมีแต่พวกพระรูปปั้นเยอะแยะมากมายเขาก็ให้มันไปไหว้แล้วค่อยมาทำพิธีลุงบอกให้มันกินน้ำมนต์แล้วท่องตามลุงบอกตรงๆตอนมันกินน้ำมนต์มันรู้สึกอึดอัดมากแล้วมันก็อ้วกออกมาอ้วกเยอะมากจนพ่อแม่ของเราต้องเอาถังน้ำมารองและรู้สึกเลยว่าเหม็นมากๆอ้วกจนเหนื่อยลุงก็ได้พูดกับมันว่าไงล่ะโดนของมันเข้าไปแล้วสิเอ็งมองดูอ้วกของเอ็งสิพอมันมองเท่านั้นแหละคือแบบน้ำเป็นสีเขียวๆเหลืองๆและกลิ่นไม่ไหวมากๆมันก็ถามคืออะไรลุง ลุงก็ได้บอกกับมันว่ามันคือน้ำเหลืองผีตายโหงความรู้สึกแบบโอ้ยจะเป็นลม พวกนี้มาอยู่ในตัวมันได้ยังไง ลุงบอกก็พระไงที่เองไปรับของมาพออ้วกเสร็จลุงบอกให้มันสวดมนต์ตามลุงบทพาหุงสวดไปได้ไม่นานเริ่มรู้สึกไม่อยากสวดเริ่มหงุดหงิดอึดอัดเวียนหัวไปหมด ลุงบอกว่ามันยังไม่ออกและเขาก็หันไปหยิบมีดและมาจี้ที่หัวมันคือจำได้ว่าเป็นเสียงกรีดแต่ไม่ใช่เสียงมันแน่ๆมันก็สลบไปพอตื่นมาลุงก็บอกกับมันว่ามันออกไปแล้วนะมัน ก็ถามว่ามันโดนผีเข้าเหรอ ลุงก็บอกว่าไม่เชิงผีเข้าแต่เขามาอาศัยอยู่ในร่างมันเลยถามว่ามันต้องทำยังไงบ้างหลังจากนี้ลุงบอกห้ามขับรถเองห้ามไปไหนมาไหนคนเดียวอย่างน้อยไปกับคนอื่นหรือให้คนอื่นขับรถให้ก็ยังดีพอดวงเขาดีกว่าเรา เสร็จจากตรงนั้น มันก็ได้สายสิญจน์มาผูกที่แขน สร้อยพระเส้นนั้นก็อยู่ที่ลุง มันไม่ได้เก็บไว้แล้ว กลับมาถึงบ้าน อามันก็พูดกับมันว่ายายเข้าโรงพยาบาล แม่กับพ่อมันก็ต้องไป แต่พ่อให้ลูกของอามาอยู่เป็นเพื่อนมันที่บ้านแทน มันนั่งดูทีวีกัน มันก็กินยาไปก็เริ่มง่วง เผลอหลับแต่ไม่ได้สนิทดี ก็รู้สึกเจ็บขามากๆ ขาข้างที่มันใส่เฝือก ในใจมันก็คิดว่าหลานมัน มันก็พูดไปว่าอย่าเล่นแบบนี้ พี่เจ็บขาอยู่ สักพักหนึ่งคือเจ็บหนักกว่าเดิม แบบปวดมากๆ เหมือนมีใครมากดไว้ พอมันลืมตาขึ้นมอง เป็นผู้หญิงผมยาวยืนเหยียบขามันอยู่ แล้วก็หัวเราะ มันก็น้ำตาไหลด้วย แล้วเขาก็ขย่มขย่มขย่มที่ขาของมัน มันก็หันไปจะเรียกหลาน พูดก็พูดไม่ออก ขยับก็ขยับไม่ได้ มันก็สุดจะทนเลยด่าหยาบๆคายๆ คือด่าในใจ เพราะปากขยับไม่ได้ มันเลยนึกถึงท่านที่อยู่ในห้องพระให้ช่วยมันด้วย สักพักหนึ่งมีแสงสีทองเหลืองๆ และเสียงกรีดของอีผีผู้หญิงคนนี้ มันก็หลุดเลย เป็นปกติ ทีนี้มันเริ่มจิตตก คือนอนกรูก็เจอ หลับก็เจอ เหมือนคนจะเป็นบ้า เป็นโรคประสาท ระแวงไปซะหมดทุกอย่าง
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี ที่สี่ เรื่องราวใกล้จะถึงบทสรุปแล้ว ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และรอรับชม อี พี ต่อไปจากช่องจุติ Channel ของพวกเราด้วยนะคะ